อันนี้เป็นเซียมซี การกุศลนะครับ บุญประจำปี บุญพเวทเทศมหาชาติวัดหนองเป็ดโนนเจริญนะครับ อันนี้เป็นเพียงบางส่วนนะครับ เปิดทำการนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ ตอนเช้านะครับ นี้เป็นแค่ ของบางส่วนนะครับ ของเซียมซีปีนี้นะครับ
นี่ครับ
มีแต่อาวุธสงครามนี่ ย่ำตีกัน แรงขาดกัน
โอ้ นี่อันนี้พ่อนาคนะครับ อันนี้พ่อนาคนะครับคำว่าซอยคนของนะครับ นาคเทิงนาคเทิงนะครับ